ในปี สองพันยี่สิบหก โลกกำลังจับตามองการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของรัสเซียเมื่อมีการส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศ S สี่ศูนย์ศูนย์ ให้แก่ประเทศคู่ค้าเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของการซื้อขายอาวุธแต่ยังสะท้อนถึงสมดุลแห่งอำนาจและความมั่นคงในระดับภูมิภาคและระดับโลกการส่งมอบ S สี่ศูนย์ศูนย์ ถือเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งทางทหารของรัสเซียและเป็นจุดเปลี่ยนในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความเป็นมาของระบบ S สี่ศูนย์ศูนย์ S สี่ศูนย์ศูนย์ หรือที่รู้จักในชื่อ Triumph เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดระบบหนึ่งของโลกถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท เอ็ม เอส เอ็น อี วาย ของรัสเซียจุดเด่นของ S สี่ศูนย์ศูนย์ คือความสามารถในการตรวจจับและสกัดกั้นเป้าหมายได้หลายรูปแบบทั้งเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ขีปนาวุธร่อนรวมถึงขีปนาวุธพิสัยไกล S สี่ศูนย์ศูนย์ มีรัศมีการยิงไกลสุดถึง สี่ร้อย กิโลเมตร และสามารถติดตามเป้าหมายได้มากกว่า สามร้อย เป้าพร้อมกัน เหตุผลที่รัสเซียส่งมอบ S สี่ศูนย์ศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบหก การส่งมอบในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงการทำตามสัญญาแต่ยังสะท้อนถึงการวางหมากทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียหลังจากเกิดความตึงเครียดในหลายภูมิภาครัสเซียต้องการยืนยันบทบาทในฐานะผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ของโลก อีกทั้งยังต้องการสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งมากขึ้นการส่งมอบ S สี่ศูนย์ศูนย์ ชุดใหม่นี้จึงกลายเป็นสัญญาณทางการเมืองและทางทหารที่สำคัญ ผลกระทบต่อความมั่นคงในภูมิภาค เมื่อ S สี่ศูนย์ศูนย์ ถูกส่งมอบความสมดุลทางทหารในภูมิภาคย่อมเปลี่ยนแปลงทันทีประเทศที่ได้รับระบบนี้จะมีขีดความสามารถในการป้องกันทางอากาศที่เหนือกว่าทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องปรับกลยุทธ์หรือแม้แต่พัฒนาขีดความสามารถทางทหารเพิ่มเติมการเปลี่ยนแปลงนี้อาจนำไปสู่การแข่งขันด้านอาวุธที่เข้มข้นขึ้น มุมมองของชาติตะวันตก ชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและเนโตแสดงความกังวลต่อการแพร่กระจายของ S สี่ศูนย์ศูนย์ เนื่องจากระบบนี้สามารถคุกคามการปฏิบัติการของเครื่องบินรบสมัยใหม่เช่น f สามสิบห้า ที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของเนโตการที่ประเทศพันธมิตรบางชาติเลือกซื้อ S สี่ศูนย์ศูนย์ จึงกลายเป็นประเด็นความขัดแย้งทางการทูต ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การส่งมอบ S สี่ศูนย์ศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบหก ยังสะท้อนถึงเครือข่ายพันธมิตรใหม่ๆของรัสเซียบางประเทศเลือกพึ่งพารัสเซียมากขึ้นเพื่อลดการพึ่งพาตะวันตกนี่คือกลยุทธ์ที่ช่วยให้รัสเซียรักษาฐานอิทธิพลทางการเมืองและการทหารในหลายภูมิภาคความสัมพันธ์เช่นนี้อาจส่งผลต่อการกำหนดทิศทางการเมืองโลกในอนาคต ความท้าทายและข้อถกเถียง แม้ S สี่ศูนย์ศูนย์ จะเป็นระบบที่ทรงพลังแต่ก็มีข้อถกเถียงตามมาไม่ว่าจะเป็นการพึ่งพาเทคโนโลยีต่างชาติการบำรุงรักษาที่ซับซ้อนและความเสี่ยงต่อมาตรการคว่ำบาตรจากสหรัฐหรือสหภาพยุโรปประเทศที่ตัดสินใจรับมอบ S สี่ศูนย์ศูนย์ ต้องเผชิญกับแรงกดดันทั้งทางเศรษฐกิจและการเมือง บทสรุป การส่งมอบ S สี่ร้อย ของรัสเซียในปี สองพันยี่สิบหก เป็นมากกว่าการซื้อขายอาวุธธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงด้านอำนาจทางทหารและการทูตระดับโลกโลก จะจับตามองว่าประเทศที่ได้รับระบบนี้จะใช้มันเพื่อปกป้องอธิปไตยและสร้างความมั่นคง หรือจะเป็นชนวนให้เกิดความตึงเครียดที่รุนแรงยิ่งขึ้น ความยาวสคริปต์นี้ออกแบบมาให้อ่านได้ประมาณ แปด นาทีเต็มคุณต้องการให้ผมเขียน title อู description hashtag สำหรับ YouTube วิดีโอนี้ด้วยไหมครับ